สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูอุ๋ยในรายวิชาบูรณาการอีกแล้วนะคะจำเด็กๆจำได้ไหมคะว่าชั่วโมงที่แล้วเราเรียนวิธีการและก็ขั้นตอนในการทำไอติมหลอดกันค่ะ วันนี้เราจะมาทบทวนวัสดุอุปกรณ์และขั้นตอนในการทำไอติมหลอดกันค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยค่ะ เราจะมาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำน้ำไอติมหลอดกันนะคะ หนึ่ง เกลือ เกลือเราใช้เกลือเม็ดใหญ่ๆนะคะ เป็นเม็ด สอง น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็งเราจะใช้น้ำแข็งบดนะคะ สาม น้ำชนิดต่างๆค่ะ จะเป็นน้ำอัดลม น้ำเป๊ปซี่ น้ำโค้ก น้ำแดง น้ำส้ม หรือว่าน้ำ หวานชนิดต่างๆก็ได้นะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำเปล่าค่ะ ต่อมาจะเป็นขั้นตอนและวิธีการในการทำไอติมหลอดนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราจะเปิดฝาไอติมหลอดก่อน ถอดถังชั้นในออกมา แล้วเราจะเทน้ำแข็งบดลงไปให้คลุมมิดหลอดไอติมนะคะ ขั้นตอนที่สอง เราจะเติมเกลือที่เป็นชนิดเม็ด หนึ่งถึงสอง ขันน้ำ คลุกให้เข้ากันแล้วก็เติมน้ำลงไปให้พอใส่หลอดไอติมค่ะ ขั้นตอนที่สาม ยกถังชั้นในกลับไปใส่เหมือนเดิมค่ะ ขั้นตอนที่สี่ นำน้ำอัดลมที่เตรียมไว้มาเทใส่ลงไปในหลอดไอติม ไม่ต้องเทจนเต็มหลอดนะคะ ขั้นตอนที่ห้า นำไอติมหลอดเสียบลงไปในถังปั่น ขั้นตอนที่หก ปิดฝาถัง แล้วคอยเขย่าเพื่อให้ไอติมแข็งตัวเร็วขึ้นค่ะ ขั้นตอนนี้จะใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ต่อไปขั้นตอนสุดท้าย เราจะเปิดฝานำหลอดไอติมออกมา แล้วนำหลอดไปจุ่มในน้ำและถอดไม้ไอติมหลอดขึ้นมาค่ะ คุณครูมีภาระงานวิชาบูรณาการให้เด็กหนึ่งภาระงานนะคะ ให้นักเรียนออกแบบเมนูไอติมหลอดลงในสมุดวิชาบูรณาการค่ะ การออกแบบไอติมหลอดของเด็กๆนะคะ เด็กๆเขียนวัสดุอุปกรณ์การทำในไอติมหลอด แล้วก็วิธีการทำลงในสมุด หลังจากนั้นเด็กๆวาดรูประบายสีให้เป็นเมนูแสนสวยของไอติมหลอดนะคะ เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปภาระงานไอติมหลอดมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้วิชาบูรณาการไว้แค่นี้ค่ะ ไว้เจอกันชั่วโมงถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะนักเรียน